สวัสดีค่ะ พบกับโรงเรียนวังโป่งศึกษา นี่คือศาลเจ้าที่ที่นักเรียนโรงเรียนวังโป่งศึกษาต้องทำการเคารพกราบไหว้ทุกเช้าและเย็นค่ะ
วิสัยทัศน์โรงเรียนวังโป่งศึกษานะคะ บริหารจัดการศึกษาโดยยึดหลักธรรมาภิบาลมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรมและคุณภาพ พัฒนาบุคลากรทางการศึกษาพัฒนาโรงเรียนให้มีมาตรฐานตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะ
ต่อมาเรามาดูบรรยากาศภายในโรงเรียนของเราค่ะ เชิญค่ะ นี่คือพระพุทธรูปประจำโรงเรียนวังโป่งศึกษาที่นักเรียนทุกคนต้องกราบไหว้และเคารพบูชาอยู่เป็นประจำค่ะ ปรัชญาโรงเรียนวังโป่งศึกษามีอยู่ว่า เรียนดี
กีฬาเด่น
เน้นวินัยใฝ่คุณธรรม คติธรรมประจำโรงเรียนวังโป่งศึกษาของเรามีอยู่ว่า นัตถิปัญญา
ปัญญา
สมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี
สร้างสรรค์การมองเห็นในแง่ดี สีประจำโรงเรียนของเรานะคะ สีเหลืองเป็นสีที่แสดงถึงความเมตตา มั่งคั่ง มั่งมี อบอุ่น เป็นมิตร สร้างสรรค์และมองโลกในแง่ดีค่ะ
และสีเขียวค่ะ เป็นสีที่แสดงถึงความสดชื่น และการเจริญเติบโตตามธรรมชาติ
ต้นไม้ประจำโรงเรียนนะครับก็คือต้นสะเดา ต้นสะเดาหมายถึงความสงบความร่มเย็น ความเข้มแข็งและความสง่างามครับ
นี่คือผลไม้ประจำโรงเรียนของเรานะคะ คือต้นแก้วมังกรค่ะ ในทุกๆปีเราก็จะจับจ่ายแจกนักเรียนไปรับประทานที่บ้านค่ะ อาคารกาญจนามาศก็จะประกอบไปด้วยห้องปฏิบัติการต่างๆ ดังนี้ ห้องแรกก็จะเป็นห้องศูนย์เตือนใจวัยรุ่น ชมรม To Be Number One โรงเรียนวังโป่งศึกษา และห้องปกครอง ห้องถัดไปก็จะเป็นห้องปฏิบัติการทางนาฏศิลป์ ห้องปฏิบัติการทางด้านศิลปะ ห้องปฏิบัติการทางด้านดนตรี และห้องสุดท้ายเป็นห้องคณะกรรมการนักเรียนของโรงเรียนวังโป่งศึกษา
หอประชุมพีชานครานะครับ ซึ่งอาคารนี้นะครับจะใช้ประกอบกิจกรรมต่างๆนะครับ เช่น วันแม่นะครับ หรือว่าวันไหว้ครู
อาคารธัญญาธารานะคะจะมีสองชั้น ชั้นล่างนะคะ เป็นอาคารเรียนของมปลาย ส่วนชั้นบนนะคะ เป็นอาคารเรียนของมต้นและมีห้องปฏิบัติการสี่ห้องค่ะหนึ่งห้องภาษาต่างประเทศสองห้องวิชาการสามห้องคณิตศาสตร์สี่ห้องสังคมศึกษาค่ะ อาคารมณีนพรัตน์นะคะ เป็นอาคารเรียนและเป็นห้องปฏิบัติการห้องพิเศษค่ะ ประกอบไปด้วย ห้องประชุม ห้องขากรรม ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องสมุดกาญจนาภิเษกค่ะ
อาคารพิราชชนทีนะครับ เป็นห้องปฏิบัติการพิเศษนะครับ ประกอบไปด้วยห้องฟิสิกส์ ห้องเคมี ห้องชีวะ และห้องวิทยาศาสตร์ทั่วไปครับ
เราภูมิใจ เทิดทูนพระบูชา วังโป่งศึกษาก้าวต่อไปชโยชโย พระแม่คำตองที่พึ่งของพวกเรา ต้นสะเดาอินทนิลที่สวยหรู เหลืองสะพรั่งดอกคูณบานช่างน่าดู เรามีครูหล่อล้อมใจให้พัฒนา สองห้าสามหกคือปีที่ก่อตั้ง วสดังศูนย์รวมใจ
โอ้ทำไมต้องแดดร้อนอย่างนั้นด้วยล่ะ นี่อาคารอะไรนะ
เรา
อาอาคารศิลาธาตรีเป็นอาคารเรียนและอาคารปฏิบัติการพิเศษอะห้องปฏิบัติการพิเศษก็จะมีห้องสุขศึกษาและห้องพละศึกษา
วังโป่งศึกษาสถาบันกล้าแกร่ง
นี่นะครับก็จะเป็นสนามกีฬานะครับ และจะเป็นสถานที่ทำกิจกรรมยามเช้าของนักเรียนมัธยมศึกษาครับ
ของน้องที่จะเบิกบาน วิชาการก้าวไกลพร้อมกิจกรรม ลูกเหลืองเขียวเฉลียวฉลาดสามัค
นี่นะครับก็จะเป็นน้ำตกนะครับ เพื่อเพิ่มทัศนียภาพของโรงเรียนมัธยมศึกษาครับ
วินัยไม่ละ การเรียนดีกีฬาเด่นเน้นคุณธรรม ไม่ลืมคำพร่ำสอนของคุณครู พระแม่คำตองที่พึ่งของพวกเรา
นี่คือทีมงานของเรานะคะ อ้าว
ต้นสะเดาอินทนิลที่สวยหรู
ย้ายกลุ่มแล้วเหรอ
เหลืองสะพรั่งดอกคูณบานช่างน่าดู เรามีครูหล่อล้อมใจให้พัฒนา สองห้าสามหกคือปีที่ก่อตั้ง วสดังศูนย์รวมใจใฝ่ศึกษา เราภูมิใจ เทิดทูนพระบูชา วังโป่งศึกษาก้าวต่อไปชโยชโย